สวัสดีเพื่อนๆตัดขนุน อ รอบวันที่สิบเอ็ดเมษาอ่ะ ตัดเลย ช่วงต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ ก่อนปิดจ็อบ ครับ โอเคเป็นงานปกติ กับทีมงาน อ่า กล้วยกล้วยฟิตฟิตหัวให้เขาหน่อย ฟิตหัวให้เขาหน่อยไป ด่วนเลย โอเคไปพ่นลูกนู้นเลย พ่นลูกนู้นเลย
ลูกนั้นได้นะ
อ่า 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 มา เตรียม
ลูกนี้พนันกันบอกเบียร์คนละลัง
เอากล่องไปก่อน นะไม่ต้องเอาน้ำเบียร์
อันนี้นะ
ฮะ
สี่สิบ
สี่สิบถึงเหรอ
ถึง
มันหนักเกินไปว่ะ
สี่สิบถึง
รอบหน้าขอเอาแค่สามสิบก็พอละ
นู่นน่ะ
อ่ะพร้อมหรือยัง ทีมงาน
นี่สี่สิบเพราะลูกมันกลม
ฮะ
เนื้อมันแน่นสี่สิบถึง
ถ้าเอาไว้
เพราะมันกลมหมดเลย
เอาไว้รอบหน้านี่ไม่ได้แล้วใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ เนาะสี่สิบถึงเนาะ
ฮะ ล้ำอีกอะ
ขนาดป้าตั้งสี่สิบไปแล้วดิ
ล้ำ
เพราะลูกมันกลมหมดเนาะมันไม่เดียวอ่ะ
ปีหน้าขอไซส์นี้ทุกต้นทุกลูกก็พอละอ่ะเข้าที่เลย เข้าที่เลยหยองทำเวลาหน่อย หกสิบหกสิบต้นกูตายพอดีอ่ะ <laughs> เอาอุ้มเอาเหรอ อ้าวอุ้มเอาไหวเปล่าจู เอาโอเคโอเคอ่า
หนักกว่าเมียน้อยนึง
อ๋อ
ตัว
หนักกว่าเมียหน่อยนึง แสดงว่าโอเคอุ้มเมียทุกวันเลยอุ้มขนุนไหว เนาะ ป่ะ โอเค ขอบคุณสวัสดี
ดู